สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคมกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ วาราน active จะรีบมาแมนยู ข่าวจากซามูเอลรักซ์เฮิร์ตรายงานว่าราฟาเอลวารานจะรีบมาแมนยูตั้งแต่วันเสาร์ แต่เหตุผลที่ช้าก็เป็นเพราะเรื่องวีซ่าที่มันมีปัญหานั่นเอง โดยคาดการณ์ว่าเขาจะเดินทางมาถึงสโมสรในวันจันทร์นี้ ซึ่งเขาต้องการใช้เวลาในการลงซ้อมและปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมให้มากที่สุด โดยที่นัดแรกของพรีเมียร์ลีกจะเปิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้สุดยอดไปเลยวาราน ผีไม่สนใจบัวเต็งเพราะเพิ่งได้วาราน หลังจากที่ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์และสามารถย้ายทีมได้ฟรีและเขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าแมนยูไนเต็ดคือทีมในฝันนั้น แต่ฟาบริซิโอโรมาโน่ได้ออกมาเปิดเผยว่าข่าวที่แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจบัวเต็งนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างไรเพราะเพิ่งได้ราฟาเอลวาราน ข่าวนี้ยังไงซาอูมาทำอะไรที่อังกฤษ โดยเดอะมิลเลอร์รายงานว่าซาอูยีเกสจะเดินทางมาอังกฤษเพื่อพูดคุยกับหลายทีมที่ให้ความสนใจเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลหรือเชลซี โดยสื่อฟันธงว่านาทีนี้ทีมที่มีโอกาสสูงสุดก็คือแมนยูไนเต็ดนั่นเอง ผีเตรียมโละแข้งส่วนเกินหาเงินซื้อเนเวสและทริปเปียร์ โดย อี เอส พี เอ็น เผยรายชื่อเก้าแข้งที่แมนยูต้องการจะโละไม่ว่าจะเป็นเจสซี่ลินการ์ด มาซิเยล เตเลส ทวนเซเบ้ วิลเลียน ฟิลโจน แดเนียลเจมส์ เดียโก ดาโล และอันเดส เปเรล่า ซึ่งต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแมนยูจะขายใครออกไปได้บ้าง นิวคาสเซิลไหวไหมผีพร้อมให้ยืมทวนเซเบ้ถ้าให้ค่ายืม ห้า ล้านปอนด์ ข่าวจากอลันนิกสันเผยว่าแมนยูไนเต็ดยินดีให้นิวคาสเซิลยืมตัวอักเซลตวนเซเบ้ไปใช้งานถ้าได้เงิน ห้า ล้านปอนด์ โดยมีแอสตันวิลล่ากำลังให้ความสนใจอีกหนึ่งทีมเช่นกัน อวยขนาดนี้เด็กผีอยากเห็นฟอร์มแล้วนะ โดยดีนแฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษได้ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรเกี่ยวกับจาดอนซันโชปีกขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนใหม่ว่า เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ ผมมีเวลามากมายที่จะพูดคุยเรื่องราวของเขาให้คุณฟัง ผมเคยร่วมซ้อมกับเขาแล้วในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ ผมหวังว่าเขาจะนำพรสวรรค์และความสำเร็จมาช่วยทำให้แมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จได้อย่างมากมาย ถ้าพี่ดีนอวยสักขนาดนี้เด็กผีก็ฟินตามแล้วจ้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเด็กผี